ไปช่วย แจกข้าวตรงยูนิเปอร์ทีก่อนนะคะ
เด็กชาวเขา 100 คน
เด็กชาวเขาประมาณ100 คน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราจะลัดเลาะไป ถนนลำพูน ซอยต่างๆแต่ว่าหนู
น้ำลึกไหม
ลึกค่ะ
ลึกเลย
เราไม่ได้กินข้าวตั้งแต่วันน้ำท่วม
ไม่ได้กินข้าว โอเคนะคะ
ตั้งแต่วันน้ำท่วมไม่มีใครเข้าไปไงน้ำมัน
ค่ะ
เจ็ตสกีอย่างเดียวเลยครับ
ขึ้นเร็วมากเลย
แล้วมันต้อง
มันอย่างอื่นมันเข้าไม่ได้ไงต้องเจ็ตสกี
ใช่แล้วก็ต้องแต่ถ้าเอาคนบรรทุกอย่างเงี้ยก็ต้องเอาเจ็ตประกบอีกที
เอาไว้ด้านนู้นเอาไว้ด้านนู้นลูก ไว้ด้านนู้น
อ่า
48 49 50เอาไปเลยครับตามไป เดี๋ยว
เอาขอน้ำอีกขอน้ำอีก งั้นอันนี้ไว้หน้าได้ไหม
เดี๋ยวอันนี้เราเอาแล้วกันเอาไว้ตรงนี้
เอามาขอน้ำอีก
ครับ
ปีนทับโชคปีน
ไปขึ้นไปขึ้นไป นำผู้บาดเจ็บมาส่งโรงพยาบาลนะครับ